เข้าไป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 ออกมาแล้วก็เข้าไป เข้าไปยืนยืนอยู่กับแม่นนไป เข้าไปยืนอยู่กับแม่ อ่าฝนตกเข้าเข้าไปยืนอยู่กับแม่นะ มาออกงานอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็มาออกงานวันเกิดวันเกิด อ่า ลูกชายคนเขมร กาแหลมมาแม่ สวัสดีครับ มาดูขั้นตอนเตรียมแป้งปาท่องโก๋นะครับ ขั้นตอนเตรียมแป้งก่อนนะครับ วันนี้จะนวดแบบช้าๆให้ดูนะครับ นะครับแป้งสาลีอเนกประสงค์หนึ่งกิโลนะครับ ผงฟูนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้เบกกิ้งโซดานะครับ เบกกิ้งโซดานะครับครึ่งช้อนชานะครับ เราจะร่อนรวมกันสองรอบนะครับ เสร็จแล้วนะครับเริ่มสองรอบนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนเตรียม เครื่องนะครับ มาดูขั้นตอน เตรียมเครื่องนะครับ เกลือนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น้ำตาลทรายนะครับสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายนะครับสองช้อนนะครับ แอมโมเนียนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้ยีสต์นะครับนิดเดียวนะครับ น้ำมันพืชนะครับสองช้อนโต๊ะ ไข่ขาวนะครับสี่ใบนะครับไข่ขาวนะครับ จะใส่สองใบก็ได้สี่ใบก็ได้นะครับถ้าใส่ไข่ขาวสองใบนะครับต่อแป้งหนึ่งกิโลต้องเพิ่มน้ำนะครับแต่ไข่ขาวถ้าไข่ขาวสองใบนะครับจะไม่สวยเท่ากับสี่ใบนะครับ ไข่ขาวนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับสี่ใบนะครับ น้ำนะครับ หกร้อยกรัมน้ำนะครับ อาจจะได้เพิ่มหรืออาจจะได้ลดนะครับน้ำนี้หกร้อยกรัมนะครับ ประมาณนี้นะครับ แป้งนะครับที่เราเตรียมมาไว้นะครับใส่ลงไปเลยนะครับ จะทำให้ดูช้าๆนะครับ น้ำนะครับ น้ำอุ่นนะครับที่เอามานวดนะครับน้ำอุ่นนะครับน้ำอุ่นสามสิบองศานะครับ น้ำอุ่นนะครับจะนวดง่ายเข้ากันเร็วนะครับ นะครับ ไปเอาในกระดาษที่อยู่ในกล่อง อยู่ในกล่องในกล่อง จะทำให้ดูช้าๆนะครับ คนแบบนี้นะครับ เอฟ ซี ขอมานะครับแบบช้าๆนะครับ ให้เราคนอย่างนี้ก่อนนะครับก่อนที่เราจะซาวนะครับ น้ำไม่มีคำว่าตายตัวนะครับ เวลาหมักแป้งก็ไม่ตายตัวนะครับ แล้วแต่ว่าเรานวดแป้งอ่อนหรือแป้งแข็งขนาดไหนนะครับ ถ้าแป้งแข็งเราก็เราก็หมักนานนะครับ อาจจะสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงหกชั่วโมงก็แล้วแต่นะครับ มือจุ่มน้ำทุกครั้งนะที่เราจับแป้งนะครับ นี่นะครับ คนได้ขนาดนี้เราก็จะซาวนะครับทีนี้ จะคั้นไม่ได้นะครับ สูตรนี้จะคั้นไม่ได้นะครับ ถ้าคั้นปาท่องโก๋จะจะเหนียวไม่สวยนะครับ ปาท่องโก๋นะครับ เมื่อเราไปทอดแล้วมันแข็งมันเหนียวนะครับ ก็แสดงว่าแป้งมันแข็งนะครับ ถ้าแป้งมันแข็งมันเหนียวนะครับ ไปทอดมันก็จะไม่กรอบไม่ฟูนะครับ เราต้องสังเกตแป้งให้ได้นะครับ มือจุ่มน้ำนะครับ แล้วก็ซาวแบบนี้นะครับ ซาวลงไปลึกๆนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้นะครับ ไม่ใช่อย่างนี้นะครับ ซาวลงไปลึกๆอย่างนี้นะครับ ลึกอย่างนี้ก็ก็สะบัดขึ้นมานะครับ ก็กลับแป้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับ กลับแป้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้อย่างนี้นะครับ นะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ แบบนี้นะครับ สาวไปลึกๆอย่างนี้นะครับ สาวแล้วก็ นี่นะครับ นี่นะครับ สาวลงไปลึกๆแล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ ดึงขึ้นมาแล้วก็กลับ นี่นะครับ พอแป้งเริ่มเข้ากันดีเราต้องเร่งนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันติดกระมัง ถ้าเราเรานวดช้านะครับ มันก็จะติดกระมัง นะครับ ถ้าเรานวดช้ามันก็จะติดกระมังนะครับ นะครับ แค่ซาวลงไปลึกๆ แล้วก็ดึงขึ้นมาแล้วก็ อย่างนี้นะครับ ซาวลงไปลึกๆนะครับ นี่นะครับทำอย่างนี้ ซาวลงไปนี้นะครับ นี่นะครับ อย่างนี้ครับ แบบนี้นะครับ ซาวไป นะครับ แบบนี้นะครับ นี้ พอนะครับ เพราะว่าจะนวดนานไปก็ไม่ได้นะครับ นวดเข้ากันก็พอนะครับ เดี๋ยวจะมาจับแป้งให้ดูนะครับว่า เดี๋ยวจะมาจับแป้งให้ดูนะครับ ว่าแป้งแข็งขนาดนี้ เราจะหมักกี่ชั่วโมงนะครับ นะครับ ถ้าแป้งแข็งขนาดนี้นะครับ หมักสี่ชั่วโมงนะครับ นี่สี่ สี่ชั่วโมงนะครับ สองชั่วโมงเราจะมากลับแป้งนะครับ สองชั่วโมงเราจะมากลับแป้งนะครับ ถ้านวดแข็งกว่านี้นะครับ ถ้านวดแข็งกว่านี้ ต้องหมักเพิ่มเวลานะครับ ห้าชั่วโมง หกชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดว่าเรานวดอ่อนกว่านี้นะครับ เร็วกว่านี้นะครับ ก็หมักประมาณสามชั่วโมง หรือสองชั่วโมงนะครับ แล้วแต่ว่าเรานวดแป้งตัวนี้แข็งหรืออ่อนนะครับ ถ้าเรานวดแข็งแล้วก็หมักนานนะครับ เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ใส่ถุงนะครับ สวมนะ นี่จะหมักสี่ชั่วโมงนะครับเรานวดแข็งหน่อยนะครับเราจะหมักสี่ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เราก็ปิดไปอย่างนี้นะครับสองชั่วโมงเราจะมากลับแป้งนะครับสองชั่วโมงเราจะมากลับแป้งนะครับ สวัสดีครับมาสังเกตนะครับมาสังเกตนะครับมาดูนะครับแป้งนะครับเมื่อเราหมักครบเวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งหรือสองชั่วโมงนะครับ นี่นะครับ แป้งที่เราหมักนะครับ เราหมักได้หนึ่งชั่วโมงครึ่งหรือสองชั่วโมงนะครับหน้าตาก็จะได้ประมาณนี้นะครับทีนี้เราจะมากลับแป้งนะครับให้สังเกตแป้งที่เรากลับนะครับ ว่าแป้งที่เรากลับเนี่ย มันอ่อนตัวลงมากน้อยขนาดไหนนะครับมันอ่อนมันแข็งมากน้อยขนาดไหนเราจะต้องอ่าหมักต่อไปอีกกี่ชั่วโมงนะครับให้เรามาสังเกตนะครับ ดูนะครับมือจุ่มน้ำนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับนี่แค่แค่นี้ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ ให้สังเกตนะครับ เนี่ยเมื่อเมื่อเรากลับเสร็จแล้วเราจะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ทีนี้จะจับดูนะครับว่า แป้งเราอ่อนขนาดไหนนะครับ อ่อนขนาดไหนแข็งขนาดไหนนะครับถ้าถ้าอ่อนขนาดนี้แข็งขนาดนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็จะหมักต่อไปอีกนะครับหนึ่งชั่วโมงครึ่งหรือสองชั่วโมงนะครับนี่นะครับ เราต้องดูอากาศอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าอากาศร้อนไหมนะครับถ้าอากาศร้อนก็น่าจะประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับแต่ถ้าอากาศเย็นนะครับก็จะประมาณสองชั่วโมงนะครับ ค่อยปูบนกระดานนะครับเมื่อครบเวลานะครับเราก็ปูบนกระดานนะครับเพื่อที่จะ ทอดนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือขั้นตอนกลับแป้งนะครับการกลับแป้งก็ต้องสังเกตแป้งเราอีกว่าแป้งเราอ่อนตัวลงมากน้อยขนาดไหนแข็งขนาดไหนควรที่จะหมักต่อไปอีกนานเท่าไหร่นะครับ อย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ แป้งก็จะเนียนเนียนไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ นี่คือขั้นตอนกลับแป้งสำคัญที่สุดนะครับ บรรยากาศวันนี้โอ้ยยังกับอยู่กลางทุ่งนา มาออกงานนะครับวันนี้ออกงานเขมรวันเกิดลูกชายนะครับเขมรจัดงานวันเกิด ไม่ออกมาลูกไม่ออกมาลูก มันน้ำมันร้อนๆลูกน้ำมันร้อนๆไม่เอาลูก น้ำมันร้อนไม่เอาลูกไม่เอากระทะร้อนกระทะน้ำมันร้อนๆน่ะแม่ลงไฟให้หน่อยไม่ได้บอ น้ำมันร้อนๆไม่ออกมาไม่ออกมา โอ้ยอยากเจ็บใช่ไหม <laughs> ไม่ออกมา น้ำมันร้อนๆนะ กลับเร็วๆแหลม ตัวนี้ยังตัวนี้ยังเนี่ยกลับจับตัวนี้เนี่ยตัวนี้ เนี่ยตัวนี้อ่า แม่ไฟขึ้นให้หน่อย อย่าอย่าลูกอย่ามันจะมันไม่เอาไม่ทำอย่างนั้นลูกนะไม่ทำนะครับ ไม่ทำแบบนั้นนะลูกเนาะ ไม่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  ไม่ลูกไม่ไม่มันน้ำมันลูกมันน้ำมันน้ำมัน น้ำมันน้ำมันเดี๋ยวก็เตะขากล้องว่าแล้ว ว่าแล้ว ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอา โตค่อยทำนะลูกนะ
អត់គ្នាវិញអត់តនេះដូចយើងថ្ងៃមុនចឹងអត់តនេះមែនទេដូចថ្ងៃមុនចឹង
นี่นะครับนี่คืองานจบแล้วนะครับจบแล้ว สี่ทุ่มพอดีนะครับ วันนี้ทุลักทุเล วันนี้ทุลักทุเล ไม่รู้ไม่ไม่ไม่ นะพ่อถ่ายรูปยืนอยู่นู่น เออ นี่นะครับงานจบแล้วนะครับโอ้ยทำยังไงทำยังไง นี่เหรอ ทำยังไงนี่เหรองานจบแล้วใช่ไหมโอ้เก่งมากเก่งมากครับเก่งมากเลยแวนดี้เก่งมากเลย อ่าเก่งมากเลยเออเอาบัดดี้จ้าก่อนสิบัดดี้จ้า อ่าเก่งมากเลยวันนี้มาออกงาน วันนี้มามาทำอะไร วันนี้มาทำมาออกงาน เออ อ๋อ นะครับ นี่ครับมาออกงานนะครับงานเขมรวันนี้ นะครับ นะลูกนะเอ้ยเก่งมากเลยคนเก่งของพ่อเก่งมากครับเก่งมากนะอย่าวิ่งนะลูกอย่าวิ่งอย่าวิ่ง อย่าวิ่งนะครับ นี่ครับ งานเสร็จเรียบร้อย งานเสร็จเรียบร้อยเวนดี้ก็รับตังค์ อ่า เฮ้ยเวนดี้ดิเดี๋ยวเวนดี้ทำอะไรอ่ะ โอเค bye bye ก่อน bye bye จบแล้ว อ่า มาดูแป้งนะครับแป้งนะครับ แป้งพร้อมที่จะทอดได้นะครับ ให้สังเกตนะครับ ให้สังเกตนะครับแป้งจะต้องยืดได้นะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ สังเกตนะครับสังเกตแป้งที่พร้อมที่จะทอดได้นะครับ เราตัดออกมานะครับ มันจะต้องแบบนี้ได้นะครับ มีแป้งพร้อมที่จะทอดได้นะครับ ลักษณะของแป้งจะต้องอ่อนนุ่มนวลเนียนนะครับ แบบนี้นะครับ วันนี้ฝนตกนะครับก็จะอากาศเป็นแบบนี้ก็จะทำยากนะ ดูวิธีตัดนะครับ วันนี้ไม่เอามีดมาก็ใช้ตัวนี้ตัด ตัวนี้ตัดก็ได้นะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ก็แล้วแต่เรา ดูที่แปะน้ำนะครับ แปะข้างนะครับ แปะตรงกลาง วันนี้ใช้น้ำฝนนะครับ วันนี้ใช้น้ำฝน แปะก็กดตรงกลางนะครับกดตรงที่เราแปะน้ำ กดตรงที่เราแปะน้ำนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ ห้า แม่คนอยู่ที่ แม่สี เอามาเปลี่ยน ที่สองเพราะว่า มีไร คนคนคนเมืองเจอ
เดี๋ยวมันกลับพวกนี้กลับพวกนี้อันนั้นมันกลับแล้วนั่นมันกลับแล้วไม่ต้องกลับ กลับตัวที่เรายังไม่กลับ อืมตัวนี้ยังไม่กลับ
ตัวกอไก่
อืมนั่นแหละที่ยังไม่กลับ
ได้ไหม
ตัวนั้นกลับแล้วก็อันนี้กลับพวกนี้ก่อน กลับตัวที่ยังไม่กลับก่อน
ใส่นอหนูเข้าไปเป็นกลมใส่เป็นกลมใส่นอม้าเป็นกลมใส่ยอยักษ์เป็นกลม แต่ถ้าคุณใส่กอไก่อีก
นี่นะครับปาท่องโก๋นะครับไม่ยากนะครับ